พี่คิวเตอชอบพี่มานานแล้ว
คำตอบจากหัวใจของพี่
โอเคพร้อม
เครื่องกดน้ำซุปเปอร์ซักเกอร์
ติงตองว่ะ มองอะไร
กลับแท็กซี่คนเดียวอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันอันตราย
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ผมนั่งแท็กซี่มาส่ง
พวกเราอ่ะมีมาเป็นร้อยปีแล้วนะ
นั่นไง มีตำนานด้วย
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ะมันจะทำให้นายเปลี่ยนไป <laughs> คมนะเนี่ย
กามเทพมีหน้าที่ทำให้คนรักกันไม่สามารถมีความรัก และก็บอกรักใครไม่ได้
เดี๋ยวค่ะรอด้วยค่ะ
ขออะไรพี่อย่างได้ปะวะมึงถอดชุดที่ปลาปักเป้านี้ออกได้ปะ
ปลาซักเกอร์
ฟักเกอร์
ซักเกอร์
อันนี้ไข่ปลา
ไข่ปู
ทุกๆคนที่อยู่รอบกาย
มันก็ต้องมีคนหนึ่งใช่ป่าวะที่มึงแบบ รักเลยอะ
ความหมาย ยิ่งนาน
สิ่งเนี้ย มันเป็นสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ที่คนเราไม่เคยมองเห็นไม่เคยได้ยิน
ชัดเจน
ผมนี่แหละแฟนตัวจริงของเกอร์
นี่ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้เจอกันอาจเป็นพรของสวรรค์
ทำไมทำให้คนรักกันมันยากจังอะยิ่งทำมันยิ่งแย่ลง
ถ้าคืนเอ็งพลาดอ่ะเอ็งจะรักใครไม่ได้ตลอดชีวิต
ฮะ
ก็เห็นว่าแรดดีนะก็เลยจีบดูขำ
ๆได้พบปาฏิหาริย์ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้เจอกันอาจเป็นพรของสวรรค์ที่สร้างเราคู่กันและมันคือทุกๆสิ่ง
ทำไมกามเทพมันถึงไม่มีพลังวิเศษอะไรเลยวะ
ก็เพราะความรัก มันวิเศษอยู่แล้วไงพี่
มันถูกกำหนดแล้ว มันถูกกำหนดแล้ว คนบนฟ้ากำหนดแล้ว